เล่าประวัติประเพณีแกนเมียนตาก่อนนะคะ ประเพณีแกนเมียนตาเป็นประเพณีของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่มีมานานที่มีมาช้านานค่ะ ในประเพณีนี้จะมีไว้ใช้เซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ
ในช่วงเดือนไหน
ในช่วงเดือนกันยาค่ะ
เรียกว่าศาสตร์เดือน
เรียกว่าศาสตร์เดือน
เดือนสิบ
ศาสตร์เดือนสิบค่ะ
ของกลุ่มชาวไทย
ของกลุ่มชาวไทย
เชื้อสายเขมร
เชื้อสายเขมร
อ่าหนูอย่าลืมตัวนี้นะ กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ พูดอีกทีสิ
กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ
ดังการแสดง
ดังการแสดง
พิธีกรรมเส้นไหว้
พิธีกรรมเซ่นไหว้
ดังต่อไปนี้ค่ะ
ต่อไปนี้
อ่า แล้วทีนี้พวกเราก็จะแสดงกัน โอเคนะ อ่า ขอบคุณ